วันพุธที่ 8 พฤศจิกายน 2566 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที นายธราพงษ์ มีมุสิทธิ์ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดชุมพร ร่วมประชุมเตรียมความพร้อมก่อนลงพื้นที่ และปล่อยขบวนออกตรวจสถานเก็บรักษาสินค้าเกษตร จังหวัดชุมพร ณ ห้องประชุมสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดชุมพร โดยนายคณิต กายสอน อุตสาหกรรมจังหวัดชุมพร เป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยปศุสัตว์จังหวัดชุมพร ผู้แทนพาณิชย์จังหวัดชุมพร ผู้แทน กอ.รมน. จังหวัดชุมพร ผู้แทนตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร ผู้แทนด่านกักกันสัตว์ชุมพร ผู้แทนประมงจังหวัดชุมพร ผู้แทนอุตสาหกรรมจังหวัดชุมพร และมอบหมายนายวิชิต ชูแนม หัวหน้ากลุ่มสารสนเทศการเกษตร ร่วมออกตรวจกับคณะ